มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรนะครับสามสิ่งที่ต้องระวังในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นห้วงเสน่หานะครับไพ่ขึ้น ระวัง ความใจอ่อนเออใจอ่อนไงที่บอกไปว่าใจอ่อนเรื่องการให้ยืมเงินคนนะใจอ่อนเรื่องช่วยเหลือคนแล้วเหมือนต้องมาแบกแบกภาระบางทีมันใจอ่อนเกินไปทำให้มันเป็น ปัญหาของตัวคุณไปด้วยนะเออบางทีใจไม่พร้อมเงินไม่พร้อมหรือ ภาวะไม่พร้อมเนี่ยก็อย่าเพิ่งช่วยใครนะไม่งั้นมันจะกลับกลายเป็นจมทั้งคู่นะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของพระพรหมนะครับไพ่ขึ้นระวังการสรรสร้างนะสรรสร้างคือใครที่มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆหรือการจะสร้างอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะหรือการที่จะลงทุนร่วมหุ้นนะถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่มันก็ต้องดูให้ดีในเรื่องของคนนะความไว้ใจคนเออบางทีคนก็มาหาผลประโยชน์ก็มีนะหรือว่าคนที่เขาแบบมาแค่ขายฝันอย่างเดียวแต่คุณลงมือลงแรงไปแล้วเนี่ยเออมันก็เสียหายได้อันนี้ต้องระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับ สามไพ่ขึ้นในเรื่องของพระกฤษณะนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของมิจฉาทิฏฐิระวังมิจฉาทิฏฐินะหรือพลังงานของการที่คุณคิดลบเนี่ยไม่คิดบวกและพลังงานของการที่บางทีมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วมันเป็นอดีตที่มันผ่านพ้นมาแล้วมันเป็นเหมือนงูที่คอยที่คุณกลัวว่าจะฉกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะเหมือนว่ากลัวเรื่องอดีตที่มันจะมาหลอกมาหลอนกลัวในเรื่องอดีตที่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะบางทีก็ปล่อยวางบ้างก็ได้เพื่อจะให้คุณมีใจในการคิดบวกบ้างให้คุณมีใจในการทำปัจจุบันให้มันดียิ่งขึ้นจะดีกว่านะครับ มาดูเรื่องของคำเตือนนะครับไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของนางอิลานะไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังคือระวังความเพ้อฝันนะระวังความคิดเยอะคิดมากคิดจนที่ ไม่กล้าตัดสินใจว่าจะรับรักดีไหมเออบางทีมันคิดเยอะเกินไปนะคิดเยอะไปก็ทำให้ตัดสินใจได้ยากเหมือนกันนะเอ่ออยากจะให้ความรักดีขึ้นก็ต้องมีการพูดคุยกันเข้าหาอย่าเอาแต่คิดนะถ้ามัวแต่คิดเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความรักเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการพบรักก็จะลดลงได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูเรื่องของคำเตือนอ่าไพ่จะเตือนคุณว่าอย่างไรบ้างในเรื่องของความรัก ไพ่ขึ้นเป็นพลลามนะไพ่ขึ้นพลังงานของ สิ่งที่ต้องระวังในเรื่องของการ ความหวั่นล้อมนะเออบางทีคนพูดอย่างนั้นคนพูดแบบนี้นะบางทีเอ่อคนพูดแบบเอ้ยความรักนี้ไม่ดีหรอกเออความรักเก่าไม่ดีหรอกความรักใหม่ไม่ดีหรอกอย่าไปมีเลยแล้วบางทีเราฟังคนอื่นเต็มไปหมดเลยเนี่ยมันทำให้คุณไขว้เขวในเรื่องของหัวใจตัวคุณนะบางสิ่งบางอย่างคุณก็ต้องมีการทบทวนเองเยอะๆนะบางครั้งในเรื่องความรักมันเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกเองนะคุณเข้าใจเองแต่ถามว่าขอคำปรึกษาคนอื่นได้ไหมได้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าต้องฟังทุกคนไปหมดเลยนะก็ต้องถามหัวใจตัวคุณด้วยว่าทางไหนที่คุณเนี่ยมีความสุขที่สุดและคุณเลือกทางนั้นหากคุณเลือกผิดจากคำพูดคนมันก็ทำให้เปอร์เซ็นต์ลดได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็เนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูเรื่องของคำเตือนนะไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้างในเรื่องของความรัก ไพ่ขึ้นเป็นพระอัศวินนะครับระวังการไม่ดูแลรักษาเออระวังการที่ไม่สนใจไม่เข้าหาไม่พบเจอนะปลีกวิเวกไปอยู่คนเดียวเนี่ยไม่สนใจอะไรเลยเนี่ยระวังให้ดีมันทำให้มันเป็นการทำลายความสัมพันธ์เออมันเป็นการลดเปอร์เซ็นต์นะความสัมพันธ์ต่างๆมัน เปอร์เซ็นต์ก็ลดลงมาได้เช่นกันต้องระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูในเรื่องของคำเตือนนะไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้างสำหรับคนมีคู่ ไพ่ขึ้นเป็นอารยณีเทวีนะไพ่ขึ้นระวังการปลีกตัวนะไพ่ขึ้นพลังงานคล้ายๆกับตัวตนไพ่ขึ้นตัว Hermit เนี่ยคือมันเหมือนอยากจะปลีกวิเวกอยากจะเอ่อผ่อนคลายจิตใจตัวเองแต่บางทีมันลืมนะลืมที่จะสนใจคู่นะลืมที่จะสนใจความรักลืมที่จะคอย support จิตใจมันทำตัวแปลกไปเปลี่ยนไปเนี่ยมันยิ่งทำให้เป็นการทำลายความสัมพันธ์ต้องระวังให้ดีแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูสิ่งที่ต้องระวังดีกว่านะสิ่งที่ต้องระวังที่จะทำให้เปอร์เซ็นต์ลดลงนะไพ่จะเตือนว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น พระสุวรรณมัจฉานะครับไพ่คือพลังงานของการมองโลกในแง่ดีเกินไปนะบางทีมันมีโอกาสบางอย่างเข้ามาคนที่แปดสิบ เก้าสิบนะเออเจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันบ่งบอกถึงพลังงานที่มันมีโอกาสที่เข้ามาบางครั้งมันทำให้คุณหลงระเริงว่า มันเหมือนไม่มีทาง ตกลงไปเออไม่มีทางที่จะผิดพลาดทุกคนมีสิทธิ์ที่จะผิดพลาดได้นะอย่าที่จะหลงระเริงในจิตใจตัวเองจนเกินไปจง พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาดูข้อดีดูข้อเสียอะไรเกิดขึ้นควรพัฒนาตลอดเวลานะครับอย่าเป็นคนที่น้ำเต็มแก้วไม่เช่นนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์จะลดลงได้คุณมีสิทธิ์จะผิดพลาดได้แต่จะผิดพลาดน้อยผิดพลาดมากก็อยู่ที่สติสัมปชัญญะอยู่ที่การไตร่ตรองอยู่ที่การพัฒนาตัวเองอยู่ที่การทบทวนนะแล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลาทำให้บังเกิดความสำเร็จถ้าคุณไม่ทำเปอร์เซ็นต์ก็จะมีสิทธิ์ลดลงได้ด้วยเช่นกันนะครับต้องระวังให้ดีแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูสิ่งที่ต้องระวังกันดีกว่านะที่จะทำให้งานเติบโตเนี่ยลดลงเออเปอร์เซ็นต์งานเติบโตลดลงเนี่ยไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นอุตสาเทวีนะไพ่ขึ้นในเรื่องของ ความลับนะอย่ามีความลับนะอย่ามีความลับในที่ทำงานอย่ามีความลับกับหัวหน้างานอย่ามีความลับกับลูกน้องอืมอย่ามีความลับกับธุรกิจมันทำให้คนไม่ไว้ใจคุณนะทำมันมีความปกปิดซ่อนในไพ่คือพระราหูพระราหูนะคือพระราหูแทรกอย่างเงี้ยคือยิ่งมันมีความปกปิดไม่มีความซื่อสัตย์ไพ่คือแบบเจ้าพ่อกวนอูเนี่ยคือยิ่งมีไม่มีความซื่อสัตย์ต่อผู้คนเนี่ยมันทำให้งาน เจริญเติบโตเนี่ยมันลดลงไปนะความไว้ใจคนก็ลดลงไปนะปัญหาทางธุรกิจก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะจะไม่มีใครอยากจะทำธุรกิจกับตัวคุณเลยหากคุณ ไม่สร้างความไว้วางใจให้กับผู้คนคนรอบข้างนั่นเองก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับในเรื่องของการระมัดระวังเนอะคุณจะหมดเงินไปกับอะไรเดี๋ยวดูซิ ไพ่ขึ้นเป็น หมดเงินไปกับ การแต่งตัวเออถ้าเป็นผู้หญิงก็พวกเครื่องสำอางนะการแต่งหน้าเออการซื้อของใหม่การซื้อเครื่องสำอางใหม่การซื้อหวีซื้อแปรงซื้ออะไรใหม่ๆของตัวเองหรือผู้ชายก็จะเป็นเรื่องของการตัดผมก็ได้นะหรือเออเกี่ยวกับเครื่องสำอางได้เหมือนกันถ้าบางคนเขาเออต้องมีการแต่งหน้าแล้วแต่คนนะก็มีเรื่องของรายจ่ายเกี่ยวกับการประทินผิวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องระมัดระวังให้ดีเหมือนกันนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าระวังเรื่องรายจ่ายเกี่ยวกับของเสียของพังเรื่องของการที่มันของเสียแล้วหมดไปต้องซื้อเข้ามาใหม่นะเออในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเออแสงสว่างหลอดไฟต้องเปลี่ยนหรือยังเนี่ยมีเรื่องรายจ่ายเข้ามาภายในบ้านของตัวคุณนะครับสามไพ่ขึ้นในมือมีสามสิบบาทเออไพ่ขึ้นพลังงานของรายจ่ายที่มันออกไปหรือมีคนมาขอคุณเออมีคนเข้ามาขอเงินคุณหรือเปล่าในช่วงนี้นะหยิบยืมเงินเพราะไพ่ขึ้นสัญญาณตั้งแต่ไพ่ใบแรกแล้วเรื่องวิธีการเงินทำให้เงินไม่ขาดมือเนี่ยระวังเรื่องของคนที่มาขอนะมาขอความช่วยเหลือทั้งในเรื่องของเงินทั้งในเรื่องของการช่วยเหลือแล้วอยู่ๆก็ไปเสียเงินกับใครก็ไม่รู้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับ